I found myself dreaming in silver and gold.
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เอ พี ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ เอ พี อีกครั้งหนึ่งแล้ว เรามากันพร้อมกับ Favorite นะคะ ในช่วงเดือนมกราแล้วก็เดือนกุมภาที่ ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างเนาะ ก็มี สิ่งที่ชื่นชอบแล้วก็ใช้บ่อยนะคะ คือเรื่องของเรื่อง เอ พี อยากจะพยายามทำให้ได้ทุกเดือน แต่ณที่นี้คือก่อนหน้านี้เคยบอกไปแล้วว่า เอ่อของที่ใช้ทุกเดือนบางทีมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยน คือเอาง่ายๆระยะเวลามันสั้นเกินไปก็เลย เอ่อ เขาเรียกไง ขอรวบรวมเป็นแบบว่า สองเดือนหรือ สามเดือนมาพูดครั้งนะคะ เพราะฉะนั้น เดือนนี้แน่นอนค่ะ ก็เป็นของที่ใช้และชอบประจำเดือนมกราแล้วก็กุมภานะคะ ก็มีหลายอย่างด้วยกัน เดี๋ยวจะมาพูดถึงอย่างแรกที่หยิบจับใช้บ่อยคือใช้ทุกวันขาดไม่ได้นะคะ แล้วก็ หมดมาไม่รู้เป็นกี่แพ็คกี่แพ็คแล้วนะคะ อย่างแรกเลยก็คือทิชชู่เปียกที่ เอ่อ อันนี้ เอ พี ซื้อ อ่ะ แกะให้ดูจะได้บังลาย เอ่อ ของเซเว่นนะคะ คือ เอ่อ แบรนด์จริงๆเขาชื่อ เคริมัส เคริมัส นะคะ เคริมา อ่ะ อันนี้นะคะ เอ่อ เป็นเขาเรียกอะไรมีขายเฉพาะที่เซเว่น แล้วก็ ลายถุงมันเป็นลายคูมะ ตอนแรกซื้อเพราะลายมันจริงๆยอมรับนะคะ แต่พอมาลองใช้ตัวเนื้อ เอ่อ ทิชชู่เปียกข้างใน เดี๋ยว เอ พี ขอแปะ กลับไปเหมือนเดิมก่อนนะคะ เอ่อ ทิชชู่เปียกด้านใน ให้ดูว่าแผ่นเขาใหญ่กำลังพอดีนะคะ คือไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็หนานุ่ม คือแบบมันเช็ดได้และที่สำคัญมัน นะ แอนตี้แบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเคลมมาสูงหรือเปล่า แต่ใช้แล้วมันไม่ระคายเคืองละหนึ่ง ถือว่าผ่านนะคะ แล้วก็สามารถเช็ดรอบดวงตาได้ก็ถือว่าผ่าน อันนี้คือแบบไม่แสบไม่อะไร แล้วก็ นั่นแหละค่ะ ก็ ไม่มีกลิ่นมาก แต่แบบเป็นกลิ่นอ่อนๆนะคะ ก็ถือว่าแบบ เอาง่ายๆแผ่นกระดาษเวลาใช้ไม่ฉีกขาดก็ถือว่าผ่านแล้วนะคะ ในราคาที่ สามสิบเก้า บาทเอง ยี่สิบ แผ่นก็ แน่นอน ใช้ประจำใช้บ่อยแล้วก็จริงจังมากกับเขานะคะ ต่อไปเป็นโชกุบุสึโมโนกาตารินะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Cleansing Foam ปั๊มคือแบบเป็นวิปโฟมอย่างนี้นะคะ ซึ่งกลิ่นนี้หอมแล้วก็ใช้ดีจริงๆอ่ะ เอ พี ปั๊มแบบปั๊มกระจายเลย แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ปั๊มแบบเยอะแยะขนาดเนี้ยมันไม่หมดอีกอะ คือแบบตอนแรกนึกว่าแบบปั๊มเยอะมันจะหมดเร็ว แต่หารู้ไหมคือไม่จริงเลยนะคะ ปั๊มแบบความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องหมดเร็วแล้วแน่เลย พอเปิดดูยังอยู่แค่อย่างนี้อยู่เลยนะคะ นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ชอบใช้ จริงๆทั้งแบบเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยใช้ตัวนี้แทบจะทุกวันมีบางตัวที่มาลองได้มาใหม่ก็มาลองก็ยังไงก็มาตายรังที่คุณคนนี้อีกอยู่ดีนะคะเดี๋ยวจะไปลองซื้อสีเขียวมาลองดูว่าเอ่อมันจะกลิ่นหอมแล้วก็มันช่วยอะไรได้บ้างนะคะเดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบจริงๆอันเนี้ย เอ พี ซื้อมาพร้อมเซตที่แบบว่าแถมถุง refill เติมซึ่ง refill ก็ยังอยู่นะคะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่ซื้อมาใช้ต่อแน่นอนเพราะว่านะรู้สึกว่าใช้จริงๆอ่ะมันก็คุ้มตอนตอนซื้อลังเลว่ามันแพงไปหรือเปล่าแต่พอมาใช้จริงๆแล้วมันคุ้มกับราคาที่ซื้อเพราะฉะนั้นแบบนะควรลองมากๆเลยนะคะตัวนี้ก็เลยยกให้เขาเป็น favorite ประจำมกรากุมภานะคะต่อไปมาถึง สกินแคร์กันบ้างดีกว่าอันนี้แอบมีติดโผมาหนึ่งตัวนะคะซึ่ง เอ พี ได้เขามารู้สึกว่าจะไม่ได้พูดไปในวิดีโอเปิดถุงช็อปอะไรเนี่ยแหละคือมันได้มากระทันหันมากช่วงที่เราจะไปทริปเขาใหญ่ที่ผ่านมาก็ต้นๆเดือนกุมภานะคะได้ลองเขาแทบทุกวันเลยเลือกเขามาใช้แทน The Concentrate เพราะว่า The Concentrate จะใช้ช่วงกลางคืนของ The La Mer นะคะส่วนตัวนี้เป็นของ Kiehl's นะคะเป็น Hydro Plumping ตัวนี้นะคะซึ่งแบบมันแบบให้ texture ที่คล้ายๆกับตัวเอ่อ The Concentrate แต่ตัวนี้มันจะเบาบางกว่าซึ่งสามารถใช้ช่วงกลางวันได้กลางคืนก็ใช้ได้แต่ เอ พี เลือกเขามาลองเพราะอยากลองใช้แล้วก็อยากให้มาเติมเต็มช่วงแบบเฮ้ยกลางวันมันยังไม่ไม่แน่นนะ <laughs> ยังรู้สึกว่าเออมันยังไม่เท่าไหร่ก็เลยเลือกเขามาแล้วแบบเนื้อเขาเป็นเนื้อเหมือนแบบจะซิลิโคนแต่พอถูไปคือแบบมันวุบหายไปกับแบบผิวเลยซึ่งแบบมันเหมาะกับการใช้ช่วงแบบกลางวันแล้วแบบโดนแดดโดนอะไรมันไม่เหนอะหนะค่ะแล้วมันให้ความชุ่มชื่นตลอดเลยยิ่งอากาศหนาวๆนะใช้ดีมากใครที่ยังไม่เคยลองและยังเล็งเล็งเล็งลังเลอยู่นะคะ เอ พี แนะนำเลยให้ไปลองนะคะเพราะว่าหลายๆท่านก็พูดถึงเอาจริงๆ เอ พี ก็ดูมาจากเอ่อกูรูหลายๆท่านนั่นแหละแล้วก็เอออันไหนน่าลองก็ไปลองสอยมาลองดูนะคะแล้วมันก็จริงมันดีอย่างที่เขาพูดจริงๆเพราะฉะนั้นคุณต้องลองด้วยตัวคุณเองค่ะไม่ลองไม่รู้มัวแต่ถามคนอื่นก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นต้องลองเองโอเคหมวดสกินแคร์ขอต่ออีกนิดนึงเป็นเอ่อทาผิวบ้างดีกว่า เอ พี เอ่อถ้าใครที่แบบรู้เอ่อเขาเรียกอะไรเจาะลึกมานิดนึงอ่ะก็จะน่าทราบดีว่า เอ พี เป็นคนผิวแบบแห้งมากช่วงเท้ามีปัญหาตรงที่แบบว่าแห้งแล้วก็คันมากแล้วก็แบบลอกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ แต่ละอย่างเอาไม่อยู่จนมีกระทั่งเอ่อรุ่นพี่รู้จักกันเขาเป็นคุณหมอนะคะ แล้วก็มาดูมาเช็คถ่ายรูปส่งมาให้คุณหมอเกี่ยวกับผิวหนังเช็คเลยเพราะ เอ พี ได้คุยกับเขาว่าเฮ้ยเนี่ยมันคุณเคยไปหาคุณหมอเขาบอกว่ามันไม่มีโอกาสหายเพียงแต่คุณต้องทาครีมบ่อยๆ แล้วก็ดูแลนะคะ ทีนี้รุ่นพี่ท่านนี้ค่ะก็เลยถามคุณหมอเกี่ยวกับด้านนี้โดยตรง เขาก็ตอบมากระทันแบบถามปุ๊บตอบปั๊บมาเลย ก็เลยเอ่อเป็นที่มาของสิ่งสิ่งนี้ ซึ่งรุ่นพี่เขาให้ไปลอง เขาจะ list มาให้เลยว่า เอ พี ควรทำอะไรบ้าง ช่วงเช้าทำใช้ตัวอะไร เย็นทำอะไร แล้วก็ควรใส่ถุงเท้าเวลานอนยกเท้าขึ้นให้เลือดมันไหลเวียนนะคะ เพราะว่าการที่เป็นคันจนเป็นแผลแล้วแบบมัน มัน มัน ถ้าเรายังคันยังเกาอยู่ มันจะทำให้แผลไม่หาย แล้วก็ให้ ให้ขาเราไม่หายอ่ะ มันก็ยังลอกอยู่เรื่อยๆนะคะ เอ่อ เขาบอกว่าให้ไปหาโลชั่นอะไรก็ได้ที่ เอ่อ เขาเรียกอะไร มีความแบบเข้มข้นเป็นพิเศษ แล้วก็ มีมอยเจอไรเซอร์เป็นพิเศษเน้นเลยนะคะ เอ พี ก็ดูหลายๆตัว เฮ้ย มันมาลองมันก็ไม่โอเค อันนู้นก็ไม่ดี ต่อให้แพงแสนแพงแค่ไหนมาก็ มันทาตรงนี้ไม่หาย แต่มันทาตรงอื่นได้ อันนี้เราละไว้ณที่นี้นะคะ เราพูดเจาะไปจนถึงปัญหาที่ เอ พี คันตรงขาตรงเท้านะ ก็เลย เอ่อ วันนั้นมีโอกาสไปที่ เอ่อ ฟู้ดแลนด์ ไปดูตัวนี้ ก็เลยได้ตัวนี้มาเป็น Johnson Baby Cream นะคะ ซึ่งเป็นกระปุกแบบนี้เป็นครีมนะคะ เขาจะมีลายเดียวกันอย่างนี้ ซึ่งเป็นโลชั่นมาเหมือนกัน แต่ เนื้อจะเป็นโลชั่นนะคะ มันก็จะเบาบางกว่า แต่ทีนี้ครีมมันคือ <sighs> แอบ sorry นะคะ เพราะว่าหมด หมดพอดี แล้วก็เผอิญกระปุกใหม่ก็เตรียมมาแล้วแหละ แต่เผอิญ รีบทำให้ดู ก็เนื้อจะเข้มข้นมาก แล้วแบบ มันทาคือกลิ่นมันจะไม่ ถ้าใครใช้แบบเป็นโลชั่นอะ กลิ่นตัวนี้มันจะเข้มข้นกว่า มันก็จะรู้สึกว่ามันจะฉุนมากกว่า แต่โลชั่นมันจะเบาบางกว่า เพราะฉะนั้นคุณสมบัติคืออันนี้มันแน่นกว่าตัวโลชั่น เพราะฉะนั้น แน่นอนเขามีความเป็นมอยส์เยอะมาก เราทาปุ๊บเนี่ย อันนี้หมดเป็นกระปุกที่สอง ซึ่งขอบอกตรงๆว่า เท้าไม่มีอาการคันน้อย เขาเรียกมีอาการคันน้อยลง แล้วก็แผลที่เท้าที่มันจะลอกๆเป็นขุยเวลาคันแล้วแบบมันจะเป็นลอกๆอ่ะ ไม่มีเกิดขึ้น มันเบาลงแต่ยังไม่ถึงกับหายขาด แต่มันให้ความที่แบบ เออเฮ้ยมันเบาลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็แบบต้องพูดอะ คือเอาง่ายๆเราถึงกับขั้นมาเปรียบเทียบแบรนด์เลยว่า เฮ้ยแบรนด์นี้อันนี้แบรนด์เด็กเหมือนกันแต่นี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาพบเจอสภาพปัญหาผิวแบบเดียวกันกับ เอ พี นะคะแนะนำให้ไปลองซื้อดูบางที่ก็ราคาจะไม่เท่ากันเนาะอย่างอันนี้ซื้อมา เก้าสิบเก้า นะคะในท็อปก็อาจจะร้อยนิดๆแพงกว่าสิบบาทอะไรอย่างงี้ก็ไปลองหาดูมาใช้นะคะขอเน้นว่าเป็นบอดี้ครีมนะคะเป็นแบบเนื้อครีมมาต่อกันลายเรียกเหมือนเถิบๆกันมาเลยเนาะช่วงที่ใช้บ่อยมากนะคะก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นเบสรองพื้นกันบ้างดีกว่าแต่อันนี้เป็นมาในแบบตลับแน่นอนค่ะหนีอะไรไปพ้นไม่ได้นอกจาก cushion นั่นเองซึ่ง ใช้อยู่บ่อยมากในช่วงเดือนสองเดือนนี้นะคะตั้งแต่แบบนะได้สูตรเก่ามาแล้วก็ได้สูตรใหม่มาอันนี้เป็นตลับที่สองนะคะ เป็นเอ่อ cushion ของ L'Oreal อันนี้รู้สึกจะปรับสูตรใหม่ แล้วได้สี เอ็น สาม Nude Miracle มานะคะซึ่งแบบ วันนี้ตรงๆเลยใช้อยู่ คือวันไหนที่ใช้อ่ะแล้วน่าจะเรียบเนียนมากคือ เอ พี จะใช้ primer อ่ะ primer รองพื้น primer ปิดรูขุมขนในเป็นส่วนที่เรามีปัญหาเนาะแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยตบเข้าไปเลยสีที่ เอ พี เลือกมันก็จะเข้ากับสีผิว นะคะมานี้คือใครที่เห็น เอ พี แต่งหน้าห้านาทีไปอ่ะ เอ พี ใช้อย่างเงี้ยแทบทุกวันตบด้วยแป้งเท่านี้แหละจบเลยชีวิตไม่ต้องใช้รองพื้นนะเพื่อนก็น่าจะทราบกันดีเนาะเราสายแบบว่าไม่ชอบรองพื้นจริงๆตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะราคาก็ ถามว่าแพงไหม ถ้าซื้อตลับแรกแล้วก็จบอ่ะเราไปซื้อ refill มาเติมเอาแค่นั้นเองนะคะก็จะได้นะปริมาณที่ถูกหน่อยนะคะต่อไปค่ะเป็นลิปสติกอันนี้ใช้บ่อยมากแทบจะบ่อยแทบจะบ่อยทุกๆวันเลยด้วยซ้ำนะคะอันนี้เป็นเอ่อ Rouge Volupté Shine นะคะของ วาย เอส แอล รุ่น Oil in Stick เอ พี ชอบใช้สีนี้มากเบอร์ห้าสิบนะคะจะออกชมพู เนาะเน้นเรนชมพูไปเลยนะคะเดี๋ยวสวอชให้ดู แล้วแบบ รุ่นเนี้ย ชิบุชิบิคือแบบว่าติดมากนะคะสีเขาจะสวยหวานมากเวลาโดนริมฝีปากที่ออกแดงนิดๆเรื่อยๆเรื่อยๆกับสีชมพูตัดกันมันก็จะซอฟต์ลงนิดนึงแล้วแบบคุณเอ๋ยมันแบบฟินมากนะคะต่อไปค่ะหลังๆ เอ พี ไม่ค่อยมีเวลาไปทำเล็บที่ร้านเลยอันนี้พูดจากใจว่าแบบอยากไปมากนัดที่ร้านนัดทีไรต้องโทรไป cancel ทุกทีเพราะว่า ติดนู่นติดนี่ติดนั่นไม่มีเวลาไปนะคะ แล้วก็นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ได้ทำเล็บเองนะคะ ทาเองก็ไม่ทา ทาจะไม่ค่อยเก่งหรอก ทาล้นมือมั่ง ทาติดขอบเล็บบ้างอะไรบ้าง คือแบบนั่นแหละนะ มันก็เป็นที่มาสิ่งที่ใช้บ่อยและชอบจริงๆช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือเอ่อแผ่นสำลีที่ลบเอ่อเล็บเนี่ยค่ะ เอ พี ไปได้ของเอ่ออ่านผิดอ่ะให้ดูชื่อ อันนี้เป็นแบรนด์ที่เราจะเห็นในเซเว่นเรื่อยๆหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ตัดเล็บแหนบกรรไกรเล็กๆ คือแบรนด์นี้มีหมดนะคะ มันล้างเล็บได้ดีแล้วกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นตามที่ตลับอย่างนี้เป็นกลิ่น blossom นะคะ อันนี้เป็นกลิ่น rose แล้วอันนี้เป็นกลิ่น orange กลิ่นส้ม คือกลิ่นเขาไม่ได้แรงแล้วก็ไม่ได้ฉุนที่ล้างเล็บเลย คือเอาง่ายๆ เอ พี มีปัญหาคือเวลาล้างเล็บแล้วคุณสามีบ่นนะคะว่ากลิ่นเหม็นมาก ก็เลยไปเจอตัวนี้ถูกมากด้วย รู้สึกราคาจะอยู่ที่ ยี่สิบ นิดๆ ก็อยู่ในราคาประมาณนี้ เซเว่นขายของไม่แพงหรอก ก็ไปลองมาเล่นดูนะคะ เอ พี ถือว่า love เลยทีเดียวใช้ดีแล้วก็มันคุ้มพกพาง่ายแล้วก็แพ็กเกจเขาก็หมุนแบบปิดมิดชิดไม่หกไม่อะไร
เลยแบบนะ พกพาได้ง่ายนะคะ โอเค
อย่างสุดท้ายก่อนท้ายสุดอ่ะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆถาม เอ พี มาเยอะพอสมควรว่าเออหลังๆเห็น เอ พี ติดขนตาประจำบ่อยๆนะคะ ก็ช่วงเนี้ยแหละ ก็อยากบอกว่าชอบมากใช้ดีมากเออดีจนกระทั่งขนมาเยอะอะสั่งหาซื้อมานะคะ อันนี้เป็นของ Coslook นะคะ ก็ได้มามาลองแทบๆจะทุกๆเบอร์นะคะ คือแบบ เออเฮ้ยมันเป็นขนตาที่แบบไม่รู้อะเราเป็นคนติดขนตาไม่ค่อยเก่ง แต่พอติดแล้ว love แล้วดี เดี๋ยวก็ลองเล่นหลายๆเบอร์ไปในเบอร์ที่แปลกๆดูนะคะ ว่าเขาจะแบบดีแค่ไหนเท่านั้นเองเนาะโอเค สุดท้ายค่ะ เป็นของทานบ้างดีกว่า อันนี้เป็นไอศครีมนะคะ เป็นแบรนด์ของคนไทยนี่แหละ ซึ่งไปเจอมาเป็นไอศครีมรสสามสีนะคะ packaging ดีมากแบบนี้จริงๆหมดแล้วไม่มีให้ให้ทานแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องโทรสั่งเอา เพราะว่ามันเป็นผลไม้สดเลย ซึ่งไม่มีความหวานของน้ำตาลหรืออะไรความรู้สึกนะคะ แต่จริงๆในนี้เขาเขียนว่าผสมน้ำตาลเนาะ คือมันไม่ได้แบบมีสารปรุงแต่งอ่ะ มันเป็นความอร่อยจากผลไม้แท้ๆ
โอเค
หมดแล้ว หวังว่าจะชอบนะคะใน Favorite ประจำเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ของ เอ พี เนาะ วันนี้ก็ไปแล้วแหละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ